สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในเกม Dota 2 นะครับ ก็ มาเล่นนะครับ เอ่อ
My quiver is full.
นี่ครับ มาเล่น 1-1 นะครับ mid lane
Prepare for battle!
โอเค ซื้อแค่นี้หรอกไปเลย
On it.
เมื่อกี้เผลอกด F11 ไปมันเป็นการถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป
As the arrow flies.
แล้วคือโปรแกรมที่อัดอยู่คือมัน เปลี่ยนมุมครับจากมุมซ้ายไปมุมขวามันจะบอก FPS อยู่ครับ
I'm way ahead.
ตอนนี้ครับเล่น Windranger นะครับฝั่งข้าม Shadow Fiend นะครับ
<laughs>
ซึ่ง ตอนเริ่มนะครับนาทีแรกจะไม่มี การใส่เซตด้วย จะไม่มีรูนเกิดนะครับเพราะฉะนั้นเรามากันคีปดีกว่าครับ
30 seconds to battle.
I gust onward.
แต่เราจะซื้อขวดนะครับ ปรากฏไว้ก่อน
On it.
เราพิมพ์บอกไปก่อน ไอ้นูบไอ้นูบ
The battle begins!
ไอ้จริงๆไม่เคยเล่น
Of course. Time for target practice.
Windranger ดีๆเลย แน่ๆ
Already moving.
เราบอกไปไอ้นูบ
I go.
กันคลิปยังกันไม่อยู่เลย
On my way.
จริง โหดูเขากันดิ โคตรโหด
<laughs> I don't think so.
ชืบชืบยังไงยังไง
You've got my wind up.
เราอยู่ใกล้กว่าครับ อยู่ใกล้กว่าก็จะ ยิงเร็วถึงเร็ว กว่านะครับ
I'm way ahead.
เมื่อกี้มันลาดไม่ได้เว้ย
I gust onward.
โ
Wild winds rising.
โหยเอา งี้
As the arrow flies.
เลย เอางี้เลย
On it.
It's not time yet.
นี่ได้อยู่ ยัง
I go.
คือ Shadow Fiend นี่ครับเขาต้อง พยายาม
Another arrow in my quiver.
ใช้ skill หนึ่งเขา last creep ให้ได้ครับ
On it.
ซึ่ง skill หนึ่งเขาจะแยกเป็น3 skill ครับ คือ skill ระยะไกลระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ย
Attack!
ไม่ได้ เซ็งเว้ย อัพหนึ่งไว้ อัพอย่างละหนึ่งไว้กันแล้วเราอัพสอง นำ
Of course.
สอง สองหนึ่งนำนะฮะ ฮึบฮึบฮึบ
On my way.
ฮึบ ไม่ได้ ฮึบ ฮึบ
Already moving.
เอ้ยไม่ได้อีกแล้วเหรอ
My range increases. On it.
เดี๋ยวเราไป เอา rune เนี่ยครับ คือ1-1 mid lane เนี่ยคือ ต้องบริหารดีๆนะครับพวก
Of course.
ไม่ว่าจะ rune ไม่ว่าจะเป็นป้อมนะครับ คือห้าม
I guess I can get faster.
ป้อมคุณห้ามเลยครับห้ามแตะครับห้ามป้อมแรก คุณห้ามแตะ
You catch my point?
ถ้าป้อมแรกแตะก็คือแพ้เลยครับ
As the arrow flies.
คือเขาได้ rune ผมได้ rune haste มาครับ
I'm way ahead.
ซึ่ง rune haste นี่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงแรกเราอยากได้ bounty มาก bounty ก็คือ rune เงินแล้วก็ ตังค์ครับ
Try this on for size.
เก่งมากอะ
Get the point?
ลาดไม่ได้
On my way.
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
Oh.
ฮึบโอ้ยไม่ได้อีกแล้วอะ rune ได้ขวดช้า นี่
I gust onward.
แย่เลยครับ ขวดช้านี่การเราอวสานครับ
Here, have an arrow.
ถึงการเราอวสาน
On it. Already moving. I go.
ได้แล้วขวดต่อไปก็ รองเท้า
On my way. At them.
เฮ้ยเขาหลังๆเขาจะตี แรงครับพวก
Already moving.
คือ Shadow Fiend หลังๆจะตีแรงขึ้นนะครับเนื่องจากเขาเก็บ creep ครับ เก็บวิญญาณ creep ซึ่งการเก็บวิญญาณ
As the arrow flies.
creep เนี่ยจะทำให้ พลังเขาโจมตีแรงขึ้นนะครับ แต่อันนี้กินกันยากครับ เพราะว่าผมมี skill หนีแล้วเขาก็
I'm way ahead.
ค่อนข้างจะ ถึกกว่าครับ
I gust onward. My elbow strength grows. I go.
หายไปละ เฮ้ย รูน
Of course. On it.
อือหือ
On it.
โดนเลย ยังไง
I'm under attack.
อือหือ เขาเกือบตายแล้วครับ 6 4 3 2 1 เดาไป
On it.
ไม่ตายอ่ะ
On my way.
เซ็ง ทำไมไม่ตายวะ เมื่อกี้ยัง
Gotcha!
ลงเลือดลดง่ายๆเลยอะเมื่อกี้
I'm way ahead. Of course.
อือหือ จะตายจะตาย
Already moving.
โหยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแรงขนาดนี้เลย เดี๋ยวไป เก็บรูนกัน
I gust onward. As the arrow flies.
เดี๋ยวเราเช็คกันนะครับว่าเขาแอบอยู่ตรงนี้เปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวเขามาฆ่าเราครับ
Put this away for later.
อ่าฮะ
My feet fly.
เราได้รูนรีเจน นะครับ
I go.
ฉะนั้นทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวรูนล่างอีก รูนล่างเบลตี้ครับ เฮ้ย เขาเอาไปแล้วอะ โอ้ย
On it.
เขาเวลเยอะกว่าปะเนี่ย โอ้ย เกือบ คิดว่าอาจจะเยอะกว่า เมื่อกี้เขาลาดไม่ได้
Attack!
เราจะพยายามอย่าเขาให้ลาดคีย์ครับ เราต้องรีบดีนาย
On it. I'm way ahead. I go. Feel the wind in your hair. I gust onward.
แน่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  ยังไงยังไงอะเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
On it.
ไม่ได้อะ คือมันเริ่มยากครับหลังจากนี้ครับ
Raining arrows?
ไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรต่อ คือ ถ้าเดาก็อูเซปเตอร์ครับ
On my way.
Look lively now.
โหยเขา
Your middle tower is under attack.
คิด ว่าเขาคงไม่ชนะผมนะเขาเลยพยายามตีป้อมไป
What are you, amateurs?
น่าจะอย่างนั้นคิดว่าอย่างนั้นนะ
As the arrow flies. Of course.
กินมา อัพหนึ่งเดี๋ยวอัพหนึ่งเต็มแล้วเราน่าจะ ชนะเขาง่ายๆอ่ะ
No expiration date on this.
เก็บรูนไปก่อน เก็บรูนไว้ใช้สอยนะครับ
I gust onward. Already moving. Of course.
1-1อย่างเงี้ยสบายครับ
On it.
เขาตอดป้อมผมเรื่อยๆ หุย
On it.
นิดเดียวไปเลย ฮึบฮึบ
Dire's structures are fortified.
I'm way ahead.
กวนตีนจังวะ
As the arrow flies. <laughs> On my way.
ได้รองเท้าแล้ว เฮ้ย
Reap the whirlwind. I go.
กินแทงโก้มาครับ
Of course. On my way.
มีรูนเฮดครับสบาย
I gust onward.
10 นาทีแล้ววินาทีที่10
On it.
เอ้ยนาทีที่10ไปเอารูน
Saved for a rainy day. Already moving.
เราได้อะไรดีๆตลอดเลยเว้ย ไม่เคยเราไม่เคยได้อะไรอย่างนั้นบ้างเลย
I'm way ahead.
รู้สึกว่าชีวิตบัดซบ นะ
I go.
เขาก็ต้องระวังนะครับว่า อาจจะทำให้เขาติดกับคีปอะไรเงี้ยได้
No mana. Here goes.
เฮ้ย
My quiver
เฮ้ย โอ้โห
is empty.
First soul, swimming in first blood sauce.
เสียเลยครับ
Your middle tower is under attack.
นานด้วย 15 4คือ เขาตีแรงกว่าอยู่
Your middle tower is under attack.
แล้วอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้านแตกบ้านแตก 3 2 1
Look lively now. Your middle tower is under attack. How disappointing.
ไม่ ตาย
As the arrow flies.
ไม่โดนด้วยซ้ำคือเมื่อกี้เสีย จังหวะคืนมานาหมดก่อน
Already moving.
ต้องมากดมานา
<laughs> Taste my arrow.
เออลืมโหยอ๋อ แต่มานาหมดแล้ว
By gust onward.
คือจังหวะนั้นต้องกด skill 3นะแล้วยืนตี
I go.
เฮ้ย รูนในตำนาน
No expiration date on this.
นี่หว่า น่าจะฆ่าได้นะน่าจะฆ่า ได้
I'm way ahead.
คิดว่าฆ่าได้
You catch my point?
ตีไม่โดนเลยเว้ย
Here, have an arrow.
ค่อนข้างเสียเปรียบนะตานี้
Of course.
เราเสียไปแล้ว
Like the wind. As the arrow flies.
เขาคงไม่มีเซตที่หวาดแล้วนะรอมุมสวยๆ second shot อะไรอย่างเงี้ย
Your middle tower is under attack.
Incoming! I run like the wind. On it.
โอ้แพ้
Radiant victory!
โอ้ยแต่ละทานนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเฮ้ย13 นาที
Defeated?
GG